คุ้มไหมวะ ไม่คุ้มเลย มันยากเย็นซะเหลือเกินเนาะ คือไม่ควรเล่นต่ออะจริงๆเราควรเอาออกแล้วแบบ เข้ามาเล่นใหม่ด้วย อันใหม่ <laughs> อันใหม่เรา อันนี้เราแบบไม่เอาออกไง เราเท่า ได้เท่าไหนอยู่เท่านั้น แล้วก็เอามาเข้ามาเท่านั้น แล้วทีนี้เหมือนแบบ มันไม่ได้แล้วอะ
How did you find me?
กลับขึ้นมาบ้างให้มันสบายใจหน่อย ไอ้พวกนี้ก็ไม่เข้าให้นะเนี่ย ราชาอัศวินเนี่ย
Did I do anything wrong?
ได้พวกนี้มาช่วยชีวิตบ้างก็ยังดี
How did you find me?
โอเค เข้าบ้างเฮ้ยไอ้ตัวพวกเนี้ย โอเค เฮ้ย ยังขึ้นมาบ้าง
I is the king of the sea.
ไม่เข้าอีกแล้วเอ้ย
I will defend my king to the death.
โอ เคเฮ้ย เฮ้ย ค่อยสบายใจหน่อย
I is the king of the sea. I is the king of the sea.
เราตามเท่าที่เราไหวก่อนนะคะ ไม่เข้าอีกแล้ว เฮ้ย 50,000 จะกลับขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้กลับขึ้นไปได้ก็ไม่ยอมหยุดเล่นไง เกมมันจะทำอย่างนี้กับเราเนี่ยแหละ
No, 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 it won't be like this.
จะเลือกเก็บแค่ตัวเล็กตัวเล็กยังไม่ค่อยจะเข้าเลย เอาจริง โอเค 50,000 ได้แล้ว เหนื่อยเหลือเกิน ไม่เข้าจริงๆนะไอ้พวกเนี้ย เห็นไหมบอกแล้วตัวเล็กยังไม่ค่อยอยากจะเข้าให้เลย
No, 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 it won't be like this.
เข้าไหมล่ะ
No, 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 it won't be like this.
ยังไปได้ทางนู้นมาบ้างก็ดีนะ ไม่งั้นนะ ไม่เหลืออะไรเลย ไม่ลองเข้าให้ดูหน่อยเหรอราชา
King of the sea.
นี่ก็พยายามเล่นแบบ เนี่ยตีตัวที่คิดว่าโอกาสเข้ามันจะมีนะมันยังไม่เข้าให้เลย
I is the king of the sea.
เออ โอเค
I is the king of the sea. I is the king of the sea.
ไม่เข้าให้อีกแล้ว น้ำตาจะไหล ตัวเล็กก็แบบ ถ้าสมมติเล่นแบบดันคอนี่ก็คือมีขิดได้นะ บางทีมันไม่เข้าเลยเหมือนกันนะเนี่ย ควีนยังไม่ได้เลยเนี่ย ไม่เข้าให้ว่ะ ชีวิตดูไร้ความหวังมากเลยอะตอนเนี้ย
No, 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 it won't be like this. How did you find me?
เนี่ยบางทีเก็บตัวเล็กก่อนยังไม่ค่อยจะได้เลย
I is the king of the sea.
ไม่เข้าโว้ย
I is the king of the sea. I is the king of the sea.
ขอร้องละดึงขึ้นไปหน่อย please มีมาช่วยชีวิตไว้บ้างก็ยังดีนะ นั่นแหละ
To the death. I is the king of the sea.
46,000 40,000 เกือบ 46,000นะคะตอนนี้ หาทำสุดๆ หาเรื่อง
I is the king of the sea.
ตีไปเผื่อได้ไง 47,000ไม่เข้าเลยจ้ะแม่จ๋า ให้ตายเถอะโรบิน มันเกินไปอีกแล้ว ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะ
Did I do anything wrong?
เนี่ยก็พยายามแบบตัวเล็กขึ้นมาก็ไปเก็บตัวเล็กก่อนอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่รอดนะคะตัวเล็ก โอเค นี่ได้แต่อัศวินมาช่วยไว้นะ
I is the king of the sea.
ถ้าทางเราจะไม่ไหวแล้วล่ะเมื่อกี้กลับไป50,000ได้ใช่ไหม เดี๋ยวดิมันไม่เข้าอีกแล้ว
How did you find me?
นี่ก็พยายามหาเก็บแบบตัวเล็กๆอยู่นะ ให้ตายเถอะ ไม่เข้าอีกแล้วเว้ย โมโหแล้วนะเนี่ย เกินไปมากเกม อ้ายโมโห แต่ทำอะไรไม่ได้
No, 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 it won't be like this. How did you find me?
โอ้โหตัวเล็กก็ไม่เข้า
I will defend my king to the
แต่อัศวินมาช่วยไว้ตลอดเลยนะคะ
How did you find me? I is the king of the sea. Ah, that's not what a gentleman would do.
เหนื่อยนะเหนื่อยมาก
Ah, that's not what a gentleman
โอเค 53,000ได้แล้ว โอ้โหไม่เข้า
No, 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 it won't be like this.
โอ้โหซ้ำไปกี่รอบยังไม่ได้เลย
Ah, that's not what a gentleman. I is the king of the sea. I is the king of the sea.
โอเค
I is the king of the sea. How did you find me?
ตีไปอย่างละทีแล้วกันเผื่อฟุกทีสองทีพอ
How did you find me?
จะฟุกเข้าปะล่ะควีนอะ ไม่มีทาง
I is the king of the sea. I is the king of the sea. I is the king of the sea. The king of the sea. I is the king of the sea.
โอเคจะกลับขึ้นมา60,000ได้แล้ว เว้ย
I is the king of the sea.
โอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์60,000แล้วว่าชีวิต
How did you find me?
ไอ้พวกนี้ยังไม่เข้าเลยนะเนี่ย เข้าให้หน่อยไม่ได้หรอเนี่ย อยู่เยอะแยะไม่เข้าสักตัว เออ ให้มันเข้าบ้างเหอะ เข้าอีกตัวนะ
I will defend my king to the death.
เอ อนั่น แหละ
I is the king of the sea.
เฮ้ย ฉันท้อใจมากเลยนะ เกมวันนี้นะ
I is the king of the sea.
โอเคกลับขึ้นมา 61,000 ได้แล้วนะคะ เรามาเท่าไหร่นะ เกือบเกือบ 63,000 ตีไป 63,000 นะคะ ไม่ได้อะไรไม่เป็นไร แต่ขอคืนนะคะ แต่จริงๆ อันนี้ก็พอใจแล้วแหละ อย่างน้อยตามกลับคืนมาได้เยอะมากนะคะ อ่ะ พอนะคะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย